สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดี ทักทายเขาซะหน่อย เดี๋ยวเขาจะ อาหาร แบ่งปันอาหาร ธรรมชาติ ลมหนาวเริ่มมาแล้ว รักษาสุขภาพกันนะหญ้าแฝก หญ้าแฝกก็มีรากแล้วจ้า พร้อมให้ไปปลูกแล้ว ใครที่ขอยายไว้ มา เช้าวันนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2567 เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง คนตื่นธรรม สัจธรรมชีวิต กระแสกระโถนมาแรง คนเรามันชีวิต ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่ออาจารย์เบียร์นะ อาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือ เยอะ แกอ่านหนังสือเยอะ แกรู้ แกรู้ถึงหนังสือ แกรู้ในหนังสือเยอะ ถ้าคุยกัน ในหนังสือ ยอมรับแกนะ หนังสือแกเป๊ะ เหมือนนักกฎหมาย เหมือนนักกฎหมายที่ต้องเป๊ะใน ข้อบท ตัวบท ข้อบัญญัติข้อบทกฎหมาย อาจารย์เปียแกก็เป๊ะ งั้นแกจะคุยเรื่องอะไรเนี่ย การที่จะคุยเรื่องอะไรเนี่ยมันก็ต้อง ศึกษา มา ในฐานะที่เราก็เป็นชาวพุทธ การดีเบตของ ฆราวาสสองคน ของผู้ชายสองคนนะ เขาดีเบตกัน อะไร อาจารย์เบียร์นี่ก็ฝ่ายอะไรนะ ฝ่ายพุทธ ส่วนคุณแซมหรือคุณแชมป์อะไรนั่นนะก็ ฝ่ายอะไรนะคริสตจักรพระเจ้า ถามว่า สังคมให้ ตื่น ตื่น แต่ถามว่าตื่น ตื่นแบบไหน ตื่นแบบตื่นนะ ก็แค่ตื่น แต่ถามว่าตื่นรู้แค่ไหน ก็แค่รู้ คนหนึ่งก็ว่าของตัวเองดี แต่คำว่าดีของตัวเองนะ มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ ถามว่า เขาได้ เงินไหม เขาได้นะ เขาได้จากการที่ทุกคนเข้าไปดู ทุกคนเข้าไปคอมเมนต์ คือรายได้เขามีแน่นอนสองคนเนี้ย ใน YouTube ช่อง เขาจะมีรายได้แน่นอน คุยแล้วถูกคอ คุยแล้วถูกใจ คุยแรงๆ เขาเรียกอะไรนะ เอาตามบ้านๆก็คือ ในความคิดยายนะ ไม่ใช่ความคิดหรือความจริงเลยแหละ กระโถนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ต่ำ ของต่ำไว้สำหรับใส่ขยะ ใส่ มูล ใส่อะไรนะ คนโบราณนะ ถ้าคนนับถือ มีความเป็น เขาเรียกกุลสตรี ขนบธรรมเนียมประเพณี มีแบบ นับถือของสูง นับถือของต่ำ นับถือสิ่งที่สูง นับถือ พ่อแม่บุพการี นับถือ บรรพบุรุษ มันจะแยก เราจะแยกคนออก แยกได้อยู่ เมื่อก่อน ก่อนที่จะอาจารย์เบียร์จะมาเนี่ย เห็นคนจีนอ่ะ เขาเอาแก้วกระโถนอ่ะ แล้วมากินน้ำ <coughs> ยายยังมีความคิดนะว่า เอ้ย เขาเข้าใจ เราผิดหรือเปล่า เอาแก้วมาทำกระโถน เอ้ย เอากระโถนมาทำแก้วกินน้ำเนี่ย มันไม่ใช่ มันไม่พึงอ่ะ ไม่พึงที่จะเอามา เห็นที่เขา รีวิวขายอะนะ ขายของอะ พอมาเห็นอาจารย์เบียร์แล้วมีความรู้สึกว่า <laughs> คนเราเนี่ย การแยกประเภท แยกแยะ อาจารย์เบียร์เขาเก่งนะ เขาเป็นลูกแกะ เขาเคยเป็นลูกแกะ เคยนับถือ ลูกแกะ หัวหน้าแกะ อะไรอ่ะ เขาเคย แล้วก็เขาก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่เคยไม่ดีมาก่อน แล้วเขาปรับตัว เขาเรียกเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง มาศึกษา เขาก็ยังเถียงพ่อมีคลิปที่เขา คือเขาเถียงเขาก็ยังมี คำพูดที่ ไม่สนอหู เขา การที่จะมาคุยแล้วก็จะตัดสินว่าอาจารย์ เขาเรียกตัวเองอาจารย์ใช่ไหม เขาจบปริญญาตรี หรือเปล่า เขาจบน่าจะจบ เขาจบ คือถึงคนจะไม่จบปริญญาหรืออะไรนะ ก็สามารถเรียกอาจารย์ได้นะ แล้วแต่คนนับถือศรัทธา เด็กอายุน้อยๆกว่า ก็ยังเรียกอาจารย์ได้นะสำหรับยายนะ ไอ้เขา ไอ้เขา เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้ การดีเบต อะไรหนู เมื่อกี้ตกน้ำเหรอ ให้หนู คุยก็ไม่รู้ เดี๋ยวไลฟ์สดแล้วกัน ไอ้หนู สั่นงอกงอกงอกเลย มาทีหลังเนี่ยอาหารหมดแล้ว เดี๋ยวก็กลับไป เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ ลูกเอ้ย ไอ้นู่นก็นอน โน่น นอนอยู่โน่น นอนพิการ โน่น ไอ้โน่นอีกตัว ไหนอะนั่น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  ตีพริกแผลบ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  อาหารหมดแล้วลูก เดี๋ยวไปเอามาใหม่ เดี๋ยว ก่อน ไอ้สองตัวนั้นกินหมดแล้ว แค่นี้ก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย ทำดีกันนะจ๊ะ ไว้คุยกันใหม่ ไม่คุยรู้เรื่องแล้ววันนี้ บ๊ายบาย Matza kl.